หัวเข่าจะปวดก๊อบแก๊บถีบจักรยานก็จะปวด ตอนใหม่ๆกินแล้วมันดีมาก ดีแบบขึ้นกระดงกระไดนะไม่ปวดขาแล้วก็ถีบจักรยานแต่ก่อนจะไม่ค่อยออกมาถีบจักรยานเดี๋ยวนี้ตอนเย็นจะออกมาถีบจักรยาน ออกมาออกมาถีบจักรยานเล่นออกกำลังกาย เวลายกแข้งยกขามันไม่ปวด ก็ลองยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยยกยกเท้าขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ปวด มันจะมีเหมือนแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนเหมือนเข็มมันจะจี๊ดที่หัวเข่าอ่ะ ช่วงที่ยังไม่ได้กิน แต่พอกินมาดีดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย ปวดหัวเข่า แล้วเวลาขึ้นกระไดมันเหมือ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 นมีเข็มทิ่มที่หัวเข่าอ่ะมันจะจี๊ดจี๊ดจี๊ด เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วค่ะ กินได้เหลืออีกแปดเม็ดครบสองเดือน รู้สึกมากินตัวนี้รู้สึกว่าดีขึ้น